สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
กี่กับสบายดี FC พี่น้องเลยเหรอ กี่กับ
ลงน้
กี่กับมาหาผู้สาวมันนี่พี่น้องเอ้ยมาหาน้องจุนนี่จุนา อ๋อเห็นตะดากโหจุนนี่จุนากันเลย
นอนได้บ่ไปแก้สู้บ่ได้แก้ติบ่
บ่ได้แก สบายดีเนี่ยเสเดือน
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะจ้า
เฮ็ดหยังอะนะ
นี่มักเบ่ง
บ่ ยินข่าวว่าอยู่เฮือนเพิ่นมีบักอันนั้นมีหมากนมบักยางหลายพี่น้องเอ้ย
ขั้นขึ้นก็พอได้กินอยู่ หากบ่มีไผขึ้นได้
เฮ็ดได้ใช่บัดนี้
เพิ่นหาขึ้น
ค่อยนี่ขึ้น
หาน
โอ้ยขึ้นบ่ได้นำแล้ว
หานคอยซื้อขึ้นบ่ได้นะคอยได้บ่ตรงๆนี่ได้ ผู้อยู่เทิงปลายผู้คนมาสูง
บ่
นี่มักเบ่งนี่ดิ
นี่ลงไป สะเดือนเพิ่นหับมักยม น้องใต้ผู้ขึ้นพี่น้องเอ้ยผู้ส่งสีเหลืองแป๊บ
เออ
ๆโอ้ยแม่นนะคนหับนี่ก็ได้
ป้าหับตลอดนะคะแนนแก่งลงมาทางนี้เออ ทางนี้ได้เลยทางนี้ค่ะ
ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ถุงก็จะมันเอายากกับเธอ
เออ มากงามลุดมือ มาขี้ลายประหับได้ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออมากงามได้เลย
อืม
ป้ามาถึงมือ
ว้าหลุดสิได้ หับบ่ได้
เบิดเลยได้
เบิดละบ่
เออเบิดเลย
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องนะจ้า
สบายดีพี่น้องบ่ทุกคู่ทุกคนมากินมากน้ำนมเฮือสะเดือนเด้อพี่น้อง
น้องต้ายเป็นคนขึ้น
ใต้ขึ้นขึ้น
เก่งขนาดเลย คิดซะว่าขึ้นบ่ได้นะขึ้นได้เสย
สะอึกมากแต่หน่วยใหญ่
จีกได้ข่อยได้
เออจี้ก็ได้
ข่อยมักจีกข่อย ปานด้วยโปะ มาเลยจ้าอยู่เงินสาวเดือนนะจ้าสาวอึ้งเพิ่นมาลิ้นน้ำกะ
ลงคนเดียว
นี่แต่มานมนี่แหละลงเพิ่นขี่รถมากอะไรเดี๋ยวมันไผเนาะมันไผเนาะว่ะ เห็นลูกเพิ่นผัดคือคุ้นๆนะจ้ามันไผว่ะ โอ๊ยตีหลาน
อันนี้แม่มนี่
เพิ่นมากะโอกาสดี ฝากส่องหน่อยเด้อจ้าส่องบ่าวอิ่มสาวเดือนเด้อจ้าช่วงนี้กะ
บ่ค่อยลงคลิป
ค่อยได้ลงคลิปปานใด เพราะว่าลูกไข่สะอึกเลย ไข่ไปได้มือหูมือตาเลยได้ไข่
แม่นเลยรู้ฟังเฟซพี่น้องเออสะเดือนค่ะฝากติดตามเพิ่นเด้อ
ฝากหน่อยเด้อจ้า คนติดตามกะหากะร้อยป่ายเฮ็ดกะโดนเติบเลยได้
สู้เลยค่อยกันยังสู้ มาถึงปัจจุบันนี้ก็ดีใจได้ค่อยก็ได้
แม่น สะเดือนก็เฮ็ดดนแล้วพี่น้อง คนติดตามก็ยังน้อยอยู่
เจ้าเฮ็ดก่อนค่อยเนาะ
สู้ต่อไปแม่นเลย
อืม
เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด ลูกก็ไข่โอ้ย บ่ได้เฮ็ดเลย
พากันไปอาบน้ำมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเกด
อื้อเฮ้ย เอาน้ำคลองบ่
อืม น้องฟ้าใส ฉันเลยจะไปถ่ายคลิปอันเพื่อนอาบน้ำเบิ่งพี่น้อง
น้ำคลอง
อืม
เย็นนะ
เนี่ยยูพูดเด็ด
ตกเนาะ
เด็ดบ่
เลิกบ่เกิด
เด็ด
บ่เลิกบันเลยตื้น
บ่เลย
อืม
ระวังแล้วเด็กน้อยเลย
ฟ้าสำนีผัดลอยบ่ได้
บ่
แล้วสอนลอย
อืมลอยเป็นแล้ว อืม ไม่บอกตัว
กะลี เดี๋ยวละเอามือค้ำดีแล้วกันปีเตอร์ผัด
อันนี้น้องจีเด้อจ้ะพี่น้อง
เอามือ
น้องจูบ่สำบายน้องจูบ่ได้เข้ากองนำ
ยางไหนได้
ให้อยู่น้องจูก็ได้
กินพระนะท่า สดๆจากต้นพี่น้องอ่ะ
กินแบบอันนั้นคักได้อันนี้แป๊ะ
จะน่าไอดีก็ถามหาเจ้าอยู่เลย
ฮะ
ไอดีว่ะเราก็เป็นเอฟซีเราก็เฮ็ดซองคือกัน
บอกอยู่เฉย
มาขับรถ คนไทย
ถามหาเพย
ตามหาเจ้าอ่ะ
ไม่ได้มาถามหาเพย
ไม่ไพ่นั่นแหละเราเห็นใน
เอ อ
คลิปเนี่ย
เดี๋ยวว่าไผจะแบบ
อะไรคะอื้อมาอ่ะ
ได้หนัง เอาเจ้าบ่อันนั้นเรา
หืม
จะตังบ่
บอกเราตั้งเองต่อ เรามาลิ่นนำ เรามาฝากซองนำ เราก็ติดตามให้
นี่คืออะไรจ้ะ
ฮะ
อันนั้นเรา
ซื้อซองเราบอก ลืม
ย่างเอาเถอะซื้อซองเรา
เอาตีนโอ้ยขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง
<laughs> อะไรอย่าง
น้องจีกับตีนใกล้ๆขึ้นอยู่เฮ็ดลูก
ลืม หูแต่ซื้อลิ้นเล่าไอ้ดีบัดซื้อช่องเราลืม
ค่ะคือว่ามาเข้าซองก็ลืมบ่โอ้ยเธอเดียวเลยเนาะตลอดบ่
มาเข้าช่องตลอด <laughs> สองเทื่อ หาเว้านำเดียอยู่แต่บ่ได้เว้าเรื่องอันคุยนำเดียอยู่แต่ว่าบ่ได้เว้าเรื่องซื้อช่องมันเลยบ่ลืมมันเลยบ่จื้อ
เราไม่ได้บอกเลยค่ะ
อืม
ให้ลูก
บอกมันก็ลืมคือเจ้าอย่างนี้ลืมเขาก็
ไปหลงเจ้าเลยป้าเขาจะไม่ได้จื้อเลยเคยว่าเขาคุ้นๆนะว่าผู้ใดเนาะ คุ้นลูกเจ้าบ่ได้คุ้นผู้ใด
มา
เออ
ค่อยใส่หมวกกันน็อก
จะใส่กันนอกเขาเลยบ่จื้อเขาว่าคนมาเอาน้ำไหน
มา
เขาเจอเพื่อนมันจะพูดมาเอาน้ำแล้วหายเพราะเปิดให้
อืม
กินเท่าได้อันนี้ได้ มังมองมังไม้นี่กินเท่าได้ มากได้
มี FC ว่าเป็นฮักยานะ
นะ
กินได้ดี
ว่า
มันก็เป็นฮักยาแล้วพี่น้องมันหมักไม้ธรรมชาติ
งัวก็มีคนอยู่
มีพี่น้อง FC ถามแบบรสชาติเป็นแนวใดสะอึกมาเจ้าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรสชาติมัน
เซฟแบบมันจะคือน้ำนมเนาะมันหวานมันจะคือน้ำนมได้
มันเลยคือกับนมกล่องอะไรพี่น้องมันจะออกหอมๆเนาะหวานครับและคือหวาน
หวาน
แล้วออกหอมๆแล้วก็ซีมัน
นมเลยเนี่ยนี่นมกล่องจะคือนมกล่อง เซฟหวานกินเลยกินแล้วแม่นั้นนั้นนะดีใจแล้วนะ ปอกกินก็แซ่บกินเป็นกาบเลยก็แซ่บเลยพี่น้อง
กินแบบใดได้เบิด
กันฝนตกแห้งๆเลย
มันยังเป็นนอนเนาะ
เป็นนอน
นี่แบบนี้เราเป็นนอนแล้วพี่น้องเลย
ซุปโพดเลย
มันซุกโพด
มันไม่ได้กินมันแล้วซุปโพดมันอยู่แต่ปลายดี
ต้องกินมันต้องกินแบบนี้พี่น้องเราไม่มีนอนแต่ว่า
มันเขียวซื่อๆได้แต่มันซุกได้อันข้างนี้ซุกแล้วมันก็ซุกหมดเลย ถ้ามันมีหนอนมันมีแต่บางนี่ได้ซื้อแบบหน่วยซุกนี่นะทางหัวมันโมยังมีเลย จะมาเข้าทางไหนไปจักเลย
มันก็สิมีในพี่น้อง
ในมันนั้นแบบอันหนังเนาะเคลือบในมันก็กินได้แต่เม็ดมันละทิ่ม
เด็กๆไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสะอึมโพนซาดแล้วก็ ช่องเบ้าอินสาวเดือน
เด้อจ้า
กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องฝากติดตามเพื่อนนี่เด้อ
ฝากหน่อยเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย
อันนี้ก็คือมังยมสาวเดือนเอาให้เด้อพี่น้องทางนี้นำ ทางอย่างนำซึ่งกาซิมาเอา มักยมให้อดอนกินนี่พี่น้องเอ้ยปั่นกัน มันหวานเลยสิให้เรากินน้ำไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ก็น้องใต้เอาขึ้นให้อดอนด้วยพี่น้อง จิกก๊อบขึ้นท่าเลยพี่น้อง ก๊อบ กินได้อยู่บ่ไอดอน คอยลุกแน่ เอามาเอานมให้กินน้องใต้ไปเอิ้นจะพันมาให้อดอน กินได้อยู่บะ
จักเรามากินจากเทื่อนะ
บริกินจักเถือวะ
แต่
มาสิเอามีดมาปาดให้
แต่ เจ็บมือยังมากินจากเทื่อนะ
กินแล้วมันแซ่บเถอะนะ
สบายดีพี่น้อง
ปอกเรียบร้อยเลยพี่น้องให้เพิ่นกินเอากินไป ลองซีมันแซ่บหรือบ่แซ่บกี่ก๊อบมาฝากแต่มหาไส้ เด้
กิน
<laughs> คนบ่ได้ฝากกินก่อนอีกแล้ว เป็นได
หวานเนาะ
เออ สดๆใหม่ๆ
หวานเลย
จากกก น่าแบ่งเจ้ากินน้ำแล้วเมื่อให้เขาย้อยต้อยกินน้ำ มาให้พ่ออีต้ายกินน้ำหลายบ่อนแบ่ง เดินให้เจ้าหกหน่วย
เขายังบ่มาแต่หากหน่อยก็
อืม
คำ
อืม อยากเขาแหล อยู่เฮือนผู้เดียว
ไอ้พันเตียว
อืม เขาไปลิ้นบะ
เป็นเลย เขาไปเข้าเรียนตอนแรกไง
อืมบ่ได้เข้ามื้ออื่นก็บ่เข้าอีตายแล้ว
เขาเฮ็ด
หวาน
จากเขา อยู่กับโยมลูกคือชื่อลูกผลิตหมด
อืม ตายก็อยู่คนเดียวคือเก่า
อืม
มันบ่คือแม่อยู่แหละโถ่
ไปหมด
คักแล้วเนาะก็ เต็มปากอยู่มหาไซบ่กินได้
บ่กินกันเนาะ
มาเห็นเจ้ากินญาติกินโอ้ยแซ่บเป็นอันแซ่บเนาะ
แซ่บบ่ครับกินกัน
โพ กินลุงดอนแล้วเป็นอันแซ่บเป็นหยังก็ได้ น้อยให้ได้แห้งแซ่บ
บ่เอา
ตีก้นเด้เนาะมานี่มาตีก้นมา มาตีก้นได้มา มา
บ่
มาตีก้นได้มา
บ่เนาะครับ
มาไว้ มาตีก้นได้มาจากบาทมา
เออ
มาไว้ เป็นอันแซ่บแล้วเนาะมาให้ลุงดอนกินเนาะ โหดเก่งหัว เอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องสิได้เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้องแน่
ไปดีบาย